สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดัง เพจกูอีแฉ เด็กกูตบเรียงตัว ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีข้อความว่า แชทหลุด จากยูทูบเบอร์คนสนิทของไอ้พล อาอามามา ทุกๆคน คนที่ใกล้ชิด และคนที่ไอ้พลมันไว้วางใจมากที่สุด บังเอิญไม่กลัวหัวขาด บังอาจแหกคอกทำแชทหลุด รับรองทีนี้ไอ้พลมีการประชุมอีกแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวอ้าวใครหนอ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคน เลยเกิดกระแสลือว่า มวยล้มต้มคนดู เพราะอีแตนมันอยากให้คดีจบ แบบที่มันไม่ต้องเสียเงินมากสักบาท มันพร้อมจะติดคุก โดยตอนแรกจะฝากลูกชายไว้ กับไอ้แต่และอีตาย น้องชายน้องสาว แต่เผอิญไอ้พลไม่ยอม เลยวางแผนจะฝากไว้ กับปู่ย่าที่วังเยี่ยม โดยให้ไอ้นาทีและเมียช่วยดูแลแทน ส่วนไอ้พลมันยอมไปติดคุก หรือไม่ก็หนี ยังไงก็ได้ ที่ไม่ต้องเอาเงินไปเสียค่าทนาย มันบอกกับ YouTube คนสนิทว่ามันเสียดายเงิน ขายของมาได้หลายล้าน อยากเอาให้ลูกสองคนมากกว่า มันเลยไม่อยากได้ทนายที่ทีมพระพลจัดให้ เพราะถึงจะมีคนทางพระพลช่วยออกเงินให้ แต่มันอยากออกให้แค่ครึ่งเดียว ด้วยความงกของมัน จะเอาทนายในศาลหรือทนายที่เพิ่งได้ ตัวทนายใหม่ๆ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด มันบอกกับคนสนิทว่ามันยอมติดคุก หรือหนีไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า เพื่อเก็บเงินที่ขายของได้ หรือขอทานมาได้ เอาให้มนโอม เก็บไว้ใช้ดีกว่า นี่คือข้อมูลจากยูทูบเบอร์ของไอ้พล พอพระพลรู้เรื่องนี้ เลยประกาศถอย แต่พวกอีลาเต้ยังไม่ถอย เพราะยังมีผลประโยชน์ธุรกิจร่วมกัน ส่วนไอ้มุนี มึงรู้ไว้ด้วยว่า ความจริงแล้ว ไอ้พลโคตรเกลียดมึงชิบหาย ฮ่าฮ่าฮ่า สารแหน่เข้ามาในชีวิตของมัน ที่มันหุบปากเงียบ เพราะกลัวจะมีดราม่า FC ของไอ้มุนี หรือไอ้ปู่ ไอ้พลมันบอก พวกมึงคือขยะ แต่ยังทำไรไม่ได้ เพราะต้องการขอทานก่อน แท้จริงแล้ว จุดขายมันไม่ได้ขายครีม มันขายความเป็นตัวของมัน ที่ต้องการเงินก้อนไปตั้งหลัก ขายความน่าสงสาร มันถึงไร้สดร้องไห้บ่นว่า เหลือรายได้ จากการขายครีมแค่ทางเดียว และบ่นว่า ไม่รู้จะหาค่าทนายจากไหน นี่คือจุดขายที่แท้จริงของไอ้พล หรือชัยพลวิภา งานเข้า คนที่ไอ้พลไว้ใจที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนกูอีแฉ นั่งนั่งนอนนอนดูความชิบหายของพวกมึง ส่วนแชทหลุดที่ว่านี้ เป็นแชทหลุดที่เป็นยูทูบเบอร์คนสนิทของไอ้พล มีการแชทแต่ไม่รู้ว่าแชทกับใครนะคะ โดยได้มีการแชทข้อความว่า วันนี้ YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ไลฟ์สดพูดว่ามีช่อง YouTube ไลฟ์ปั่นป่วน ใช่ พวกช่องมาดาม เจ้าปู่น้าชูไหมครับ ยูทูบเบอร์คนสนิทของชัยพลตอบว่า ใช่พี่ พวกมาดาม มาทำให้แผนทำคดีของทนายเสียหาย ลุงโกรธมาก โกรธที่ทนายด่าพระพล แล้วก็โกรธที่พวกมาดามมาแฉ แผนวินวินทำให้ครอบครัวบ้านสี่หลังแตกแยกอีกรอบ จากที่คุยตกลงกันดีแล้ว กลายเป็นแผนแตก จนทนายเทลุง นาทีแอดมินช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว แกไม่ใช่พวกมาดามเหรอครับ เห็นนาทีพูดถึงช่องชัยชาแนลกับช่องที่อยู่กกอกว่า ไม่มีใคร ชอบที่พวกมาดามมาปั่นเอายอดวิว จนแผนทนายเสียหาย ยูทูบเบอร์คนสนิทของชัยพลตอบว่าบ่ใช่เด้อนาทีนี่ลับหลังเกลียดพวกมาดาม เจ้าปู่ทนันนาชู รวมทั้งไอ้ขยะมุนี แล้วก็บักเดที่เอาบีเอ็มมาหลอกขาย โยงเหิง ลุงป้าโคตรเกลียดพวกมัน แต่พูดอีหยังบ่ได้ มันสิรุมกระทืบแน่ สินค้าก็ขาย ผ่านพวกมัน ลุงป้า น้ำท่วมปาก ชัยชาแนล อยู่กับ YouTube ที่กกอก อย่างชิด เน่ง เมเด นายโพ เสือวีออส แอนสามสลึง พวกนี้บ่มีไผ เอาพวกมาดามสักคน มันมาปั่นให้ FC แตกแยก ปั่นจนแผนทนายเสีย ครอบครัวสี่หลังกลับมาแตกแยก ทนายอุตส่าห์วิ่งเต้นทำคดีให้ลุงรอด ให้ปรองดองกัน แต่บ่สำเร็จ เพราะพวกนั้นมันมาพูด ปั่นเอายอดวิว จนลุงโดนเท ส่วนอีกคนก็ถามต่อว่า พระพลบอกในไลฟ์สดว่า ช่วยหาทนายใหม่ให้ลุงป้าแล้ว อยู่ๆพระพลมาประกาศเลิกยุ่ง ทำไมเป็นงี้ครับ ยูทูบเบอร์คนสนิท นายชัยพลก็ได้ตอบว่า ลุงป้าไม่เอาไงพี่ แกไม่อยากแม้แต่จะรับสาย หรือตอบไลน์พระพล เพราะพวกมาดาม แกเก็บเงินที่ขายครีม ขายอาหารเสริม เอาไปให้น้องโอม น้องน้ำมนต์ดีกว่า แกบอกว่า แกเสียดายค่าทนาย ถ้าสู้แล้ว แพ้ เท่ากับเสียเงินเป็นล้านล้านไป สู้เอาทนายที่ศาลจัดให้ หรือพวกทนายที่พึ่งจบใหม่ๆ ที่พึ่งได้ตั๋วดีกว่า ถึงติดคุกก็ยังมีเงินเก็บให้ลูกๆ ลุงป้าแกทำเพื่อลูกอย่างเดียว แล้วพี่สู้ถึงฎีกาก็พอ แต่ต้องเก็บเงินให้ลูก ลุงไม่กลัวโดนประหารเหรอครับ ถึงรอดก็โดนเก็บอยู่ดีนะ ไม่ว่าจะในคุก หรือนอกคุก ยูทูบเบอร์คนสนิทของชัยพลได้ตอบว่า ก็หนีไงพี่ แผนเดิมมันแตกแล้ว เหลือทางเดียว แล้วคือหนี หรือไม่ก็รับสารภาพติดคุก ขอลดหย่อนโทษ เพราะเรียนป.ตรี แต่ตอนนี้ลุงไม่ยอมรับสารภาพหรอก หนีไปใช้เงินดีกว่า ตอนแรกทนายตั้มก็ช่วยวิ่งเต้น ให้วินวิน ให้เป็นคดีเด็กเดินหลงป่าไปตายเอง แต่พวกมาดามมาปั่นจนแผนเสีย พวกผู้ใหญ่เลยไม่ช่วย ลุงแกบอกว่า ขายของได้เงินเป็นก้อนมา เอาให้ลูกดีกว่าเสียค่าทนายแพงๆ และก็ต้องขอขอบคุณ เพจดัง เพจกูอีแฉ เดี๋ยวกูตบเรียงตัวกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ